สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้น้าแดนพามาดู ป่าบัวใกล้จะหมดแล้วนะครับก็น่าจะเก็บ ครั้งสุดท้าย ก็น่าจะทิ้ง ได้แล้วนะครับเอาใหม่ เพราะว่า หญ้ามันเริ่มจะรกแล้ว ผักบุ้งก็ขึ้นมาก ต้อง เอารถมาย่ำนะครับถ้าทำใหม่ต้องเอารถมาย่ำ แล้วก็ กำจัดผักบุ้งให้หมด ถึงจะได้บัวนะครับถ้าไม่กำจัดให้หมดก็ไม่ได้ เพราะว่าผักบุ้งมันขึ้นเยอะ ดูแล้ว ฝักจะไม่ใหญ่นะครับ ฝักจะเรียวๆและเล็ก เพราะว่า หญ้ามันรก เดี๋ยว ถ้า มันไม่ดีแล้วก็ต้องย่ำทิ้งนะครับเพื่อที่ให้มันแทงหน่อ ขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นพื้นที่นา พื้นที่นาที่ทำบัว บัวก็ใกล้จะหมด เดี๋ยวจะพาไปดูในสระนะครับเดินไปเรื่อยๆก็จะมีดอกบัว ออกมาบ้าง แต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ เนื้อที่ประมาณ ตรงนี้ประมาณไร่หนึ่ง ที่แบ่งจากทำนาข้าว มาทำบัว ตอนแรกก็จะเป็นป่ากล้วย ทีนี้น้ำมันลึกกล้วยมันก็ โทรมก็เลยเอาบัวมาปลูก ก็ รายได้ก็ไม่มากนัก แต่ มันจะเป็นรายได้ที่แบบ ตลอดฤดูกาล ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้าว ก็จะได้เก็บบัว เก็บผลไม้ เพราะทำได้หลายอย่าง อันนี้เป็นสระ สระนี่จะเก็บบัวยากหน่อยน้ำมันลึก ขอบสระก็ อันนี้จะเป็นต้นมะดันมีลูกนะครับ อันนี้ ดูลูกมะดัน ลูกมะดัน เยอะนะครับมะดัน ลูกเล็กมีลูกใหญ่มี มะดันต้นนี้เป็นมะดันที่แปลก ตอนไปซื้อมา จากร้านต้นไม้ คนขายต้นไม้บอกว่า ปลูกไว้มันใช้เม็ดเพาะ ปลูกห้าหกปี หรืออย่าง เจ็ดปีถึงจะมีออกลูก ตอนนั้นไม่มีตังครับ ถ้าซื้อกิ่งตอน ราคาก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ ก็เลยต้องได้แค่ต้นเม็ดเพาะมานะครับ ต้นหนึ่งห้าสิบบาท เขาบอกเจ็ดปีมีลูก พอปลูกไปจริงๆ ปลูกประมาณเมษา พอถึงสิงหามันออกลูกเลยครับ ต้นเล็กนิดเดียวออกลูก ตั้งแต่นั่นมาก็ออกไม่หยุดเลยครับ <laughs> มะดันต้นนี้ ออกลูกตลอดปีไม่หยุด พอลูกยังโตยังไม่ทันแก่ ลูกน้อยก็ออกมาอีกออกตลอดปี ไม่มีวันสิ้นสุดแม้แต่ฤดูแล้ง น้ำแห้งมันก็ออกครับมะดันต้นนี้เป็นมะดันที่แปลกเขาบอกเจ็ดปีมีลูกปลูกยังไม่ถึงเจ็ดเดือนเลยออกลูกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้อายุมันได้ประมาณหกปีครับต้นนี้อายุได้ประมาณหกปีแล้วตอนนี้ ออกลูกตลอดปีไม่มีเว้นไม่มีช่องว่าง แม้แต่ฤดูแล้งก็ออกนะครับ เนี่ยมีทั้งลูกใหญ่ ลูกที่ใหญ่ลูกเล็ก ออกมา ตลอดปีเป็นอย่างนี้ตลอดปีนะครับ แม้แต่ฤดูแล้งก็ออกน้ำไม่มีก็ออก ออกอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยไป ก็ <laughs> ต้นนี้แปลกกว่าเขา ก็เคยเห็นมะดันมาเยอะก็จะออกเป็นฤดูกาล แต่ต้นนี้ไม่มีฤดู ออกตลอดปีตลอดชาติ อันนี้ปลูกบัวถ้าปลูกในนาอย่างนี้นะครับ มันก็จะเก็บง่าย เดินเก็บ แต่ถ้าอย่างฝั่งนี้ เป็นสระ เป็นสระนี่น้ำลึกมาก สองเมตรต้องใช้เรือ ไม่งั้นก็ต้องใช้กระมังใหญ่ๆนั่งลงไป ครับวันนี้พามาดูป่าบัว มันเป็นรายได้เสริมที่ดีมาก ขายง่าย ขายคล่อง ขายดี ถ้าได้ไปวันหนึ่ง สามสิบสี่สิบกรัมเนี่ย กรัมละสิบบาท ประมาณห้าฝักหกฝัก ก็จะขายไม่เกินสองชั่วโมงก็จะหมดนะครับ ขายดีมากบัว เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำกัน ถึงแม้ว่ารายได้มันจะน้อย แต่ปีหนึ่งมันได้สามรอบ บางปีก็สองรอบ ถ้ารอบสามไปเจอฤดูหนาวก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน้าหนาว บัวจะไม่ออก บัวจะไม่ออกดอกเราก็จะไม่ได้แล้ว แต่อย่างน้อยปีหนึ่งสองรอบแน่นอนทุกปีนะครับ อันนี้จะเป็นต้นขำเทศที่ดันคะนาให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ กว้างประมาณสามเมตรครับคะนา เราก็จะปลูกขำเทศ ปลูกคำเทศไว้ ไม่เยอะครับประมาณ สิบต้น คำเทศประมาณสิบต้นเอาไว้เป็นรายได้เสริม เวลาช่วงที่เราไม่มีผลผลิตอะไรเราก็ได้ อันโน้นมั่งอันนี้มั่งปลูกผลไม้ให้ครบ ฤดูกาลให้ได้ขายตลอดปี ถึงแม้จะเป็นรายได้เล็กๆแต่มันก็เป็นรายได้ที่เรา ไม่ต้องไปหยิบยืมใคร คือเราสามารถมีรายได้ตลอดปี สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ